สวัสดีครับ มาลองเสียง MUSICAL FIDELITY นะครับ เป็นCD นะครับ เป็น Transport ด้วยนะครับ เป็น DAC ด้วยนะครับ เป็นรุ่น X-Ray V3 ครับ MUSICAL FIDELITY นะครับ แล้วก็ Integrate Amp ที่ใช้เป็น PT Audio ครับนี่ครับ หลอดนะฮะ รุ่น Nova นะครับลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ อันนี้ลองสัญญาณ coax นะครับ แล้วก็ ดิจิตอลนะครับ เป็น coax แล้วก็ optical แล้วก็มีอนาล็อกด้วยนะครับผมนี่นะฮะ ตอนนี้ลอง coax 1นะครับนี่เป็น coax นะฮะช่อง แล้วก็ optic นะครับ อนาล็อกนะครับนี่นะครับ ใช้งานได้หมดเลยนะครับผมนี่นะฮะลำโพงที่ใช้ลองเป็น ACG คู่นี้ครับ นะฮะ ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ร้านเปิด9โมงครึ่งปิด5โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะครับ ครับ แผ่นที่ลองตอนนี้เป็นแผ่นSuper Audio CD นะครับผมอ่านหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นรีโมทของเขานะครับผม นี่นะฮะ อันนี้ next นะครับ ใช้งานได้หมด นี่นะฮะ แล้วก็ stop ครับนะผมลองแผ่น write อ่านทุกแผ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นแท้แผ่น write นะครับผมซูเปอร์ก็อ่านนะครับ อันนี้แผ่น write นะฮะ กด play นะฮะ นี่ฮะสวยมากนะครับ สวยมาก นี่นะฮะ นี่นะครับ เสียงดีมากนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ลองหมดเลย นะฮะ coax optical analog เนี่ยฮะ ลองหมดเลยนะฮะ optic นะฮะ อันนี้ AUX ก็อนาล็อกนะครับเนี่ยฮะ เสียงออกหมดเลยนะครับ ทุกช่องนะครับผม เสียงดีมาก นี่นะฮะ อันนี้ผมก็ปุ่ม next นะฮะ เนี่ยนะฮะปุ่ม next นะครับ แล้ว back กลับนะครับ อ่านไวมากนะครับ เสียงดีมากๆ โอเคครับผมสวยมากๆ เสียงดีมากๆครับ